รุ่นนี้จะเป็นลวดเบอร์ 10 นะคะ ขนาด 19 คูณ 31 ซม 19 คูณ 31 ซม จะเป็นตะกร้ารุ่นนี้ค่ะ นี่ที่กำลังทำเป็นตะกร้ารุ่นนี้ ขึ้นฐาน 13 คูณ 21 เส้นนะคะ เวลาสานให้สานใหญ่กว่าลวดข้างละ 1 มิลนะคะ ตะกร้าสานตะกร้าใหญ่กว่าลวดนิดนึง เวลาเก็บขอบเสร็จขอบมันจะได้สวยๆนะคะ เดี๋ยวให้ดู เวลาเก็บขอบเสร็จขอบมันจะได้สวยนะคะ เป็นแบบนี้เห็นไหม ตรงมุมอ่ะ มุมตะกร้าจะได้สวยๆ ถ้าเราสานตะกร้ากับลวดพอดีกันนะ ขอบมันจะไม่สวยนะคะทุกคน ให้เราสานตะกร้าใหญ่กว่าลวดนิดนึงเพื่อให้มุมมันสวย โอเคนะ